สบายดี สบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งทุกคนทุกท่านเด้อจ้าเด้อ กำลังใจสาวแพรวาคนโกคนเก่าเด้อจ้าเด้อกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและกะทางต่างประเทศเด้อจ้าเด้อเนาะวันนี้สาวแพรก็สิขออนุญาตเนาะมาตอบคอมเมนต์พ่อแม่พี่น้องเนาะทุกคนทุกท่านที่เพิ่นสงสัยว่าในการเฮ็ดบัตรของคนลาวถึงได้แพงเนาะเพราะว่าก็จะมีหลายคนหลายคอมเมนต์ที่เพิ่นถามเห็นสาวแพรเว้าเนาะว่าเสียค่าบัตรเท่านั้นเท่านี้ทุกคนภาษาเฮ็ดพาสปอร์ตซื่อๆและก็จะมีบางคนว่าคือแพงแท้เนาะตั้งเป็นหมื่นเลยบ่บางคนก็ตั้งหลายหมื่นอิหยังประมาณนี้ทุกคนกะกะสิขอเว้าในกรณีแบบรวมๆกันแล้วกันเนาะในประสบการณ์ของสาวแพรเองที่สาวแพรเคยเฮ็ดและกะญาติพี่น้องของสาวแพรที่เพิ่นเคยเฮ็ดเนาะทุกคน เอาเว้าง่ายๆคือปัจจุบันนี้กะมีญาติพี่น้องของสาวแพรทุกคนเฮ็ดหลายคนอยู่และก็ยังรอท่าบัตรเพื่อที่จะขึ้นมาประเทศไทยเนาะถามว่าอันดับแรกนี่คือเฮาเฮ็ดพาสปอร์ตท่องเที่ยวนี่เฮาขึ้นมาเฮ็ดงานได้เลยบ่ที่จริงมันก็บ่ได้ทุกคนแต่ว่าหลักๆคือเฮาขึ้นมาประเทศไทยก่อนแล้วเฮาก็ได้มาพักนี่อาศัยอยู่นำญาติพี่น้องพอเฮามีงานแล้วเฮาถึงจะให้เจ้านายเซ็นรับรองว่าจะจ้างเฮาแล้วก็จะให้เพิ่นดำเนินการเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์เนาะทุกคนเฮาจั่งได้เฮ็ดงานได้เนาะก็คือไปลงทะเบียนหยังเรียบร้อยทุกคนตามรูปแบบของเพิ่นนั่นแหละตามแผนการของเพิ่นเนาะและบัดนี้ก็จะมีประเด็นหนึ่งว่าเออคนไทยว่าคนไทยว่าคือแพงขนาดนั้นทุกคนแพงนะทุกคนสาวแพรก็ขอบอกเลยว่าแพงแพงหลายแต่เฮาก็ต้องจำเป็นเนาะยอมเสียเงินจุดๆนั้นเพื่อเฮาเฮ็ดแล้วแหละเฮาจะได้ขึ้นมาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยอยู่ในเมืองไทยเนาะและเฮาจั่งค่อยเสียอ่ะส่งเงินที่เฮาเฮ็ดหาบัตรหั้นเก็บเงินที่เฮาเฮ็ดงานได้ส่งไปให้ค่าบัตรค่าเบอร์ทุกคนหลักๆนี่ที่เฮ็ดนี่ส่วนหลายนะคนลาวเว้าง่ายซะสาวแพรก็บ่ขอเหมารวมกันแล้วกันเนาะเฉพาะญาติพี่น้องและก็เฉพาะในบ้านสาวแพรหรือว่าบ้านใกล้ๆกันก็แล้วกันเนาะที่สาวแพรรู้จักเขาบ่มีเงินดอกทุกคนที่จะเฮ็ดบัตรหั้นแต่ว่าเพราะความจำเป็นเนาะเฮาก็ต้องไปหากู้หนี้ยืมสินก่อนเพื่อที่จะมาเฮ็ดและพอเฮาได้เงินบัดนี้เฮาจั่งขึ้นมาเฮ็ดงานได้งานแล้วเฮาจั่งส่งเงินฝากไปค่าบัตรค่าเบอร์ทุกคนอย่างเช่นกรณีง่ายๆคือน้องชายสาวแพรเนาะกับกับน้องสะใภ้ทุกคนแค่เฮ็ดบัตรนี่ก็ไปแหละคนละหมื่นหนึ่งเนาะหมื่นหนึ่งทุกคนหมื่นกว่าแต่ว่าพอเฮ็ดบัตรนี้หั้น กะ ไปกู้หนี้ยืมสินเขาคือเก่าเนาะทุกคนคนละหมื่นสอง กู้หนี้ยืมสินเขาคือเก่าแล้วมันก็ ขึ้นมาเฮ็ดงานก่อนพอขึ้นมาเฮ็ดงานได้ทุกคนและก็ เฮ็ดงานได้แค่คนเดียวเนาะก็คือได้แค่ผัวเพิ่นส่วนเมียก็เฮ็ดบ่ได้ทุกคนคาลูกน้อยเนาะลูกก็อายุแค่ สองสาม ปีก็ ก็ยัง เฮ็ดงานบ่ได้ตอนแรกก็ว่าสิสิเฮ็ดได้ก็ซอยกันคนละเพิ่นก็ว่าสิให้เดือนละห้าหกพันแต่สุดท้ายก็เลยแบบเออเบิ่งไปแล้วหั้นย้านแบบว่าดูแลลูกบ่ทั่วถึงก็เด้อบ่ให้เฮ็ดเนาะงานก็ได้เบรกก่อนทุกคนก็เลยจำเป็นต้องเฮาก็ใช้แต่พอพอมีเงินใช้แต่ดอกมันเนาะ ดอกเบี้ยนี่ก็ตามที่ว่าเราเอานี่สมมุติว่า หนึ่งพัน บาทเนาะ เออบ่แม่นทุกคนหมื่นหนึ่งนี่เพิ่นก็สิเอาของเรานี่ประมาณ หนึ่งพัน บาทเนาะต่อเดือนทุกคน หนึ่งหมื่น เท่ากับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนเนาะก็คือดอกเบี้ยแล้วบัดนี้เราเอาเข้ามา สองหมื่น กว่าทุกคน สมมุติก็คือ สองหมื่นห้าพัน บัดนี้พัด ค่ารถมาอีกเด้ก็คือเอา สามหมื่น พอเอา สามหมื่น นี่แต่เดือนแต่ละเดือนนี่น้องของสะแพเพิ่นก็ต้อง ผ่อนเงินดอกหั้น เดือนละ สามพัน สามพัน เนาะทุกคนก็คือยืนดอกก่อนเพราะว่าถ้าบางเดือนนี่ก็คือ ก็ถ้าเรามีหลายเนาะทุกคนเหลือกินเหลือใช้นี่เราก็สิให้หลายกว่า สามพัน เพราะว่าเงินเดือนเพิ่นก็บ่แพงทุกคนเงินเดือนเพิ่นก็หมื่นเดียวและบัดนี้เพิ่นเฮ็ดงานคนเดียวเนาะเมียเพิ่นบ่ได้เฮ็ดทุกคนมันก็เลยเออ เป็นค่าใช้จ่ายที่แบบว่า ก็ต้องกินต้องใช้เนาะก็เดือนหนึ่งก็เราก็ต้องเก็บไว้ซื้อหวานซื้อยากินนำทุกคนก็เลย มันก็ต้องค่อยๆผ่อนไปทุกคนถามว่า คนที่เฮ็ดปากแพงนี่คนลาวนี่ เข้ามาในไทยนี่เพื่อสิได้งานนี่มันก็ลำบากนะทุกคนเนาะ และได้งานแล้วเพื่อเราจะเฮ็ดงานเก็บเงินส่งเงินไปใช้หนี้ใช้สินค่าบัตรค่าเบอร์นี่มันก็ยากแต่ถามว่าเป็นหยังคือแพงบางคนก็บ่แพงเด้อขอบอกไว้ก่อนนะเป็นบางกรณีเป็นบางคนเท่านั้นบางคนก็อยู่ในตัวเมืองหรือว่าอยู่ไกลบ่อนที่ทำการเนาะ บ่อนที่ทำการก็คือบ่อนที่อ่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังนี่แหละทุกคนเนาะ ก็จะถูกก็จะบ่แพงแต่สำหรับคนที่อยู่บ้านนอกหรือว่าต่างจังหวัด ถามว่าบ้านสะแพคือแพงบ้านสะแพมันก็ คันว่าอยู่บ้านนอกเติบเลยทุกคนก็บ่แม่นว่าเติบมันก็บ้านนอกแหละเนาะ ขนาดน้ำในนี่ยังบ่มีเนาะทุกคนก็ต้องอาศัยน้ำฝนถ้าบ่มีน้ำฝนก็ ก็คือบ่มีทุกคนก็ต้องซื้อก็ต้อง ก็ต้องหาซื้อบางครั้งหาซื้อก็บ่มีบ้านสะแพเป็นบ้านที่ขาดแคลนน้ำกินมากๆนะทุกคนเนาะ ก็มื้อนี้ก็สิมาเล่าเรื่องการเฮ็ดบัตรแล้วก็เล่าเรื่องการใช้ชีวิตในแถวบ้านนะทุกคนคือว่า มันยาก มันยากมากๆเลยแหละ ในการเฮ็ดบัตรนี่เฮ็ดเฮ็ดเฮาเสียเงินหลายยังบ่พอ แถมเฮาต้องรออีกรอนานท่าดนขนาดถ้าเป็นเดือนหนึ่งเดือนปลายพู้นเพื่อสิได้เนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นแหละว่ามันเฮ็ดหลายอันนี้คือ หลานของสะแพแล้วก็ น้องที่สะแพคนที่รู้จักกันทุกคนเพิ่นเฮ็ดไปนะ เดือนกว่าล่ะจะเข้าสองเดือนล่ะบ่แม่นเดือนกว่าที่สองเดือนนี่ทุกคนเฮ็ดตั้งแต่ที่สาวแพรเริ่มที่ย้ายงานมาอยู่นี่เนาะจนกระทั่งสาวแพรมาอยู่นี่ได้สองเดือนกว่าละยังบ่ทันได้ได้บัตรทุกคนคืออาจจะเห็นคลิปแรกๆเนาะที่สาวแพรเว้าไปว่า ไปถาพาสปอร์ตจังซั่นซี้ทุกคนก็คือช่วงนั้นแหละก็จะมีคนเฮ็ดหลายเนาะเพิ่นก็จะโทรมาถามงานถามการทุกคนเพราะว่าอยากมาปัจจุบันนี้ก็ยังถาบัตรอยู่ทุกคน ก็ยังถาบัตรถาเบอร์อยู่เนาะทุกคนคือเสียเงินแล้วแล้วก็ยังถาอยู่ คือเว้าง่ายและการที่เราเสียเงินก่อนนี่มันอาจจะ มันอาจจะช้า บ่ว่าอยู่ไสก็แล้วแต่นะทุกคนการที่เราให้เงินเพิ่นไปแล้วนี่เพิ่นสิเฮ็ดช้า ถ้าว่าเราบ่ทันได้ให้นี่ <laughs> ก็สิเฮ็ดไวแน่เนาะคนเฮ็ดก็ได้ทุกคนมันก็เป็นเรื่องปกติแหละซะแพว่าบ่ว่าสิอยู่ลาวหรืออยู่ไสก็แล้วแต่อยู่ไทยหรือว่าอยู่ไสก็แล้วแต่คือได้เงินไปแล้วก็จะมีความขี้คร้านอยู่ในตัว ตอนบ่ทันได้ได้เงินก็จะมีความขี้ขยันแน่เนาะทุกคนอันนี้ก็คือเป็นเรื่องปกติมั้งสำหรับมุมมองของสะแพแต่ว่าหลายๆคน จะสงสัยว่าเป็นหยังสะแพคือมาเว้า อาจจะเพิ่นถามมาหลายคนแล้วก็บวกกับกรณีที่ สะแพโทรกลับบ้านหรือว่าจะมีน้องเนาะน้องสะแพที่เพิ่นรู้จักนะ เพราะว่าเพิ่นไปเฮ็ดกันกับหลานสะแพเนาะไปเฮ็ดบัตรนำกันกับหลานแล้วเพิ่นก็บอกว่าเออเอื้อยหางานให้เฮาแหน่เด้อตอนนี้เฮาอยากไปแฮงขนาดเลยบ่มีหยังเฮ็ดอยู่บ้านซื่อๆแต่ว่าบัตรนี่ก็ได้ซ้าสาทาแล้วทาอีกก็บ่ได้จักเทื่อว่ามื้อนั้นและมื้อนี้อาทิตย์นั้นและอาทิตย์นี้นัดอยู่เลื่อนเลื่อนอยู่เนาะทุกคนก็เข้าใจแหละว่า คนมันเฮ็ดหลายทุกคนแต่ว่ามันก็เฮิงโพดเทิงแพงเทิงเฮิงทุกคนเทิงถาด้นถาเฮิงเนาะ นี่แหละทุกคนก็เลยในการเพื่อจะได้ขึ้นมา เฮ็ดงานในประเทศไทยและเฮาบ่ฮู้นำว่างานที่เฮาเฮ็ดน่ะมันจะเป็นจั่งใดทุกคนในความลำบากก็มีหลายเนาะผู้บางคนนะคอมเมนต์บางคนบางท่านก็บอกว่าเออ บ่อยากได้ปานใดคนลาวเนาะขี้คร้านบ่ดุเนาะ บ่มีมารยาทบ่มีความอดทน อ่าอันนี้ก็สาวเพก็จะบ่ขอมีความคิดเห็นหยังหลายเนาะเพราะว่า บ่ว่าจะเป็นพม่าลาวกัมพูชาเขมรหรือว่าทุกประเทศหรือว่ารวมทั้งคนไทยเนาะ สะแพคิดว่าในมุมมองของสะแพเนาะสะแพขอเว้ารวมๆกันแล้วกันว่า มีทั้งคนขี้ขลาด มีทั้งคนดุ แล้วก็มีทั้งคนขยัน แล้วก็มีทั้งคนบ่ขยันเนาะทุกคน แต่ว่าหลักๆเนี่ยความขยันและความอดทนนี่มันเกิดอยู่กับตัวบุคคลและกับสถานที่และกับความฉลาดความรู้ของเขานะทุกคน ถ้าเขาคิดว่าเออ เขามีความรู้เขาสื่อสารได้ง่าย เขาเข้าใจอิหยังได้ง่ายต่างๆ เขาก็น้อยนักที่จะมีความอดทนเนาะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะควรมีนะทุกคนในการใช้ชีวิตในการเฮ็ดงานเนาะก็คือความซื่อสัตย์สุจริตทุกคนและก็คือความรับผิดชอบเนาะ ความรับผิดชอบทุกคน คนเฮามันต้องมีความรับผิดชอบ ถ้าเฮามีความรับผิดชอบกับสิ่งสิ่งใด จะแพเชื่อเลยว่า ชีวิตของเฮาจะบ่มีวันตกตะกำลำบาก และจะบ่มีวันที่จะเดือดร้อนเนาะทุกคนบ่ว่าจะบ่มีงานเฮ็ดก็แล้วแต่โชคชะตาหรือว่าอ่า คุณงามความดีจะผลักนำส่งงานมาให้เฮาเฮ็ดนะทุกคน แล้วก็เฮ็ดให้เฮาพ้อเรื่องราวที่ดีเนาะ ถามว่าในมุมมองของสะแพคนลาวนี่มีคนขี้ขลาดก็สะแพก็เคยพ้อมาแล้วทุกคน ผู้ขี้ขลาดก็ขี้ขลาดขี้ขลาดเนาะ ผู้ดูก็ดูทุกคน ผู้มักเอาเปรียบหมู่ก็เอาเปรียบ บ่ว่าจะเป็นคนเมียนมาคือกันสะแพก็เคยพ้อมาแล้วเนาะ ก็บางคนก็ดูขยันมีความรับผิดชอบ มีความอดทน แต่บางคนก็ขี้ขลาด อ่ะ แล้วก็แบบบ่เอาหยังเนาะทุกคน อ่ะ เช้าซ้ำแลงซ้ำก็มี เพราะว่าในประสบการณ์ทำงานหรือว่าเกี่ยวกับการเฮ็ดงานคือสะแพเฮ็ดงานมาหลายเลยทุกคน พ้องานมาหลายรูปแบบแล้วเนาะ ก็เฮ็ดมาหลายอย่างทุกคน เฮ็ดงานจนซาวกว่าปีแล้วเนาะ ปัจจุบันก็ยังเฮ็ดคือเก่า แล้วก็เลยแบบได้พบพ้อกับคนหลากหลายทุกคน บ่ว่าจะเป็นงานโรงงานงานหยังก็แล้วแต่ก็เคยเฮ็ดมาหลายแล้วเนาะทุกคน แต่ในมุมมองของสะแพคิดว่าในแต่ละที่แต่ละบุคคล ส่วนคนไทยที่เพิ่นอาจจะพ้อคนลาวบ่ดีเนาะ อาจจะเป็นบางคนนั่นแหละ เพราะว่าสะแพก็เชื่อเสมอว่าคนลาวบางคนก็ขี้ขลาดอีหลีทุกคนเนาะ ก็ขี้ขลาดอีหลี บ่ดูบ่หมั่น บ่อ่าขยันเนาะ โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คลิปนี้นะ ในการที่สะแพมาเว้าเรื่องบัตรแล้วก็เว้าเรื่องการเฮ็ดงานเนาะ ก็ขอเว้าแบบรวมๆไปก็แล้วกันนะทุกคน คือก็บ่มีอิหยังที่จะเป็นแบบว่าข้อเท็จจริง แล้วก็บ่มีหยังที่จะตายโตเนาะ ทุกอย่างก็ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงไปเสมอนะทุกคน ก็สิ่งสำคัญที่สุดก็ต้องขอขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องคนไทยที่ให้โอกาสแรงงานลาวได้มาอาศัยเพิ่งพาบารมีของท่าน และก็ให้ประชาชนคนลาวได้มาทำมาหากินเนาะ พอสิได้มีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็ได้มีเงินมีคำหรือว่าได้ลืมตาอ้าปากได้เนาะทุกคนในการใช้ชีวิตเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้สะแพเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยคือเก่าคือเดิมเด้อจ้า ไปแล้วสบายดีสวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแห่งใจสะแพนำเด้อ